ท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้ขอพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทเรื่องกรรมเก่าของพระโมคคันลานี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะเห็นว่าท่านที่มีบุญใหญ่คือพระมหาโมคคันลานะเป็นถึงอาักษา,าว่ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นภาษาวกฝ่ายซ้ายที่มีฤทธิ์มากไม่น่าจะถูกคนฆ่าตายนี่ในบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายขึ้นชื่อว่าเรื่องกฎของกรรมที่ท่านทั้งหลายชอบบ่นกันบอกว่าถ้าบุญทําทานมามากทาไมบุญที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าทําดี จะได้รับผลดีแต่ว่าพวกเรานี้กลับได้รับผลร้ายใ <c oughs> ต้คิดอย่างนี้แล้วก็นึกถึงเรื่องราว <c oughs> ของกฎุ้งกรรมเก่าๆที่เรา,เล,าเล่าเข้าไว้มาสู่กันฟังเอาเข้ามาคิดจงคิดว่าชาตินี้เราไม่ได้ทำแต่ว่าชาติก่อนๆเราอาจจะทำก็ได้ พระวะเราเองก็ทราบไม่ได้เหมือนกันว่ากฎของกรรมเก่าๆเราทําอะไรไว้บ้างต่หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั่งหลายได้ปุเพนิวาสานุสติญาณคือการนึกชาติหนหลังได้มันก็เป็นของไม่ยาก เรื่อการบำเพ็ญบุพเพนิวาสานสุสติยานให้กฎปรากฏนี้ความจริงมันก็ไม่ยากเหมือนกัน <c oughs> ทำไมจิงกล่าวว่าไม่ยากแต่กว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเรื่องปุพเพสนิเรื่องบุพเพนิวาสานสุสติยานในรชาติผนหลัง <c oughs> ท่านจะมีความรู้สึกเหมือนเหมือนกับว่าเรียนหนังสือชั้นปถมเท่านั้นเองยังไม่ใช่ใหญ่โตมโหฬารอะไรนักแต่้ว่าเรื่องของการปฏิบัติบนนั่นบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังกันในเรื่องของการเจริญพระกรรมฐานดีกว่า <c oughs> ถ้ามีเวลาจะอธิบายให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง เมื่อการที่จะได้ปุเพนิวาสานุสติยาณลึกชาติได้นั้นเขาทำกันยังไงเอาไ้ฟังกันในเรื่องของพระกรรมฐา,านนี่เราคุยกันเรื่องของพระสูตรเล่านิทานสู่กันฟังแต่เป็นนิทานเรื่องจริงๆไม่เช็นิทานเล่าโกโหกกันเล่นเว้นใี้เจ้ว่าไปหยิบเอาตัวนิทานมาแสดงให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทว่นหน้าไม่ได้ ในเรื่องขององค์สมเด็จพระจอมไตรพระองค์ก็ทรงรับรองอยู่แล้วองค์สมเด็จพระบพิษแกบอกว่าถ้าใครไม่เชื่อเชิญเข้ามาวิสูตรโดยการปฏิบัติตามจ <c oughs> ะนั้งขอบัณฑิตทั้งหลายที่ทรงความเป็นบัณฑิตประเภทไหนก็ช่างแต่อยากจะรู้ความจริงเรื่องการกดของกรรมเก่า ก็ปฏิบัติตามประทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะรู้เรื่องได้ไม่ยากไม่ลำบากอะไรเอาตอนนี้ไปมาคุยกันทั้งเรื่องพระมหาโมคคลานะในสมัยนั้นมาองค์สมเด็จพระิชิตตมานบรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงได้พระมหาโมคันลานและภาษารีบุตรมาเป็นคู่อักาษาวกซ้ายขวา <c oughs> อัคขะแปลว่าพูลเลิดภาษารีบุตรเป็นผู้มีปัญญาชั้นเลิศเติรสศ์ไม่มีใครเสมอเหมือนนอกจากพระพุทธเจา้าจะมหาโมคันลานะก็เช่นเดียวกันเรื่องการมีฤทธิ์แล้วใครไม่ยิ่งไปกว่าพระมหาโมคันลานะ ท่านยกย่องมาเป็นผู้เล่นเรื่องมีริธิ์เนื้อสายความมีริธิ์ของพระมหาบุคคลานะท่านเป็นพระขยัน <c oughs> เวลา,ากลางคืนไม่จะไปเที่ยวสวรรค์บ้างไปเที่ยวเมืองนรกบ้างไปพบเทวดาก็ดีไปพบพรหมก็ดีไปพบสัตว์นรกเปิดอสุรกายก็ตาม ท่านก็ถามถึงประวัติเดิมว่าเกิดที่ไหนใครเป็นพ่อใครเป็นแม่ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องทำความดีทำความชั่วอะไรถึงมาเกิดในแดนนี้เมื่อท่านทราบแล้วก็มาถามองค์สมเด็จพระชินสีให้ประกาศแกบ่บรรดาท่านพุทธบริษัทเ <c oughs> มืม่อองค์สมเด็จพระสสทรงรบทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณว่าเรื่องนี้พระโมกคัลลาไม่ได้โก้ขึ้น เรียกว่าไม่ได้ก,กุข่าวขึ้นเฉยๆพระพุทธเจ้าเมื่อทรงรับรองทราบจริงก็รับรองรับประกาศให้เขาทราบแต่ในสถานที่ใดที่เป็นยากลำบากคนจเจริญศรัทธาไม่พอดีพระอื่นมีความสามารถไม่พอองค์สมเด็จตัสมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงส่งพระมหาโมคันลานะไป เมื่อหาบุคคลลานะไปถึงแล้วก็สแสดงปฏิหารต่างๆด้วยความชำนาญในการสแสดงฤทธิ์ <c oughs> เป็นการนอนจิตในบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นมีความเชื่อถือเห็นเป็นอัศจรรย์และองค์สมเด็จพระพักตวันก็สสทรงเสด็จตามไปที่หลังตอนนี้พระพุทธเจ้าเทศธรรมโปรดบรรดาท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็พากันบรรลุมรรคผล เรื่องพระมหาโมคคลานะมีความสามารถเป็นอัจฉริยะบุคคลเลยกว่าบุคคลอื่นแม้แต่พวกเดรธีทั้งหลายก็เศร้าส้อยหงอยใจอรรดาบริษัทบริวารของเดรธีทั้งหลายพากันมาเคารพในพระพุทธเจ้ามากสร้างความยากสร้างความลำบากให้เกิดกเดรธี เพรเขาทั้งหลายเหล่านี้มีความสามารถไม่พอและก็ดีไม่จริงเป็นเหตุให้บริษัทชายหญิงของเขามาติดพระพุทธเจ้ากันเสียเกือบหมดเขาจึงได้พากันพิจารณาว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคตที่มีคนนับถือมากมีลาบสการะมากก็เพราะอาศัยพระโมกขนลาเป็นกำลังสำคัญ ทเ,ทเ,เที่ยวได้เที่ยวเมืองนรกบ้างเมืองสวรรค์บ้างปลุกใจประชาชนให้มีความเคารพในองค์สมเด็จพระทศพลบรมาศาสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุเขายังคิดกันต่อไปว่าถ้าเราจะทำลายองค์สมเด็จพระบรมโลกกระเช้คือพระพุทธเจ้าทำลายไม่ได้แน่เพราะคิดทำลายมาหลายวาระแล้วเคยใช้นางจินามาน,นวีกา แกล้งทําเป็นคนท้องประกาศให้คนทราบว่าพระพุทธเจ้าทําให้ท้องแต่หนูจังไรกร็ไปกัดเชือกที่ผูกไม้ที่แกล้งทําเป็นคนท้องให้ขาดลงมาเป็นเหตุได้นานจินตาม,มาวันนวิกาจะรับโทษลงอเวจีทั้งเป็นแล้วก็พระเทวทัตใน หาทางแกล่แกล้งพระพุทธเจ้าสั่งนายขมังท่านนูยิงบ้างปล่อยช่างนาลายิลีให้ไล่แทงพระพุทธเจ้าบ้างกลิ้งหินให้ทับบ้างพระพุทธเจ้าก็ไม่มีอันตรายในการที่คิดจะฆ่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัพพุทธเจ้าเป็นของทำได้ยาก แต่ว่าถึงอะไรก็ดีถ้าแตกแขนแตกขาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าก็ได้แล้วองค์สมเด็จพระปริทีตแก้วก็จะต้องเศร้าไปแขนขาสําคัญขององค์สมเด็จพระจอมไตรก็คือพระโมกคันลาตีมีฤทธิ์มากแล้วก็ปลุกปลุกศรัทธาคนได้ดีมันได้กลุ่มเดรถถัจฉีทั้งหลาย ร้อมใจกันแต่ความจริงเขาประกาศว่าเขาเป็นพระอาหารหันต์แต่กลับมีอารมณ์จิตคิดขยายอิจฉาพระพุทธเจ้าคิดเจรฆ่าสาวกขององค์สมเด็จตระสัมมาสัมพุทธเจ้าดูธรรมดาท่านพุทธบริษัทนี่เขาประกาศตนว่าเขาเป็นคณาจารย์ใหญ่สอนให้บุคคลอื่นทำความดี ต่ว่าจิตใจของตัวนี้เลวทรามยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานเพราะอะไรเพราะสัตว์เดรัจฉานมันยังมีความกตัญญูรู้ความดีของคน <c oughs> แต่ว่าบรรดาเดรทีหน้าหน้ามนพวกนี้เขาไม่เคยเห็นความดีของพระพุทธเจ้าและพระมหาโมคัลลานะ <c oughs> มีเรื่องอย่างเดียวว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้ดีกว่าเขาเขาต้องคิดทำลาย นี่สมัยนี้มีบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบบรรดาท่านพุทธบ,บริษัททั้งหลาย <c oughs> นี่ก็นาจา์ทั้งหลายตั้งสำนักกันขึ้นมาแต่เห็นว่าสำนักอื่นเขาดีกว่ามีอารมณ์อิจฉาริษยามีหรือไม่ใครพบที่ไหนบ้างไหมมีหรือเปล่าอาตมาไม่ทราบถ้าบังเอิญมีก็รู้สึกว่าน่าสลดใจแต่เข้าใจว่าไม่มี แต่ก็ไม่แน่นักก็เคยพบท่านผู้เท่าท่านหนึ่งท่านตั้งสำนักสมถะวิปสัสน,นาของท่านสิ้มมารากฏว่าคนอื่นเขาตั้งทีหลังนี่ท่านเป็นพระเป็นพระราชาคณะเป็นเจ้าคณะ,ะจังหวัดเห็นว่าคนอื่นเขาดีกว่าตนทนไม่ไหวแทนที่จะมีมุสุตาในภพมิหารสี่ กลับหาทางย่ำยีแก่งแกล้งโดยาการท่อง่วงเป็นที่น่าสงสารลากฏว่าท่านบุญนี้เมื่อตายลงไปแล้วเวลาก่อนจะตายถูกทุกขเวทนาครอบงำม,มากต้องทุรนทุรายไร้สติสัพพัญญะตายแล้วลงอเวจีมหานรก <c oughs> กฏขงกรรมนี้ผ่านมาแล้วไม่นาน นี่ความจริงเรื่องราวในสมัยที่องค์สมเด็จพระพิธิตมารทรงพพรชนอยู่ก็มีตัวอย่างมากมายท่านบวชไปหลังไม่ตำรามากเรียนได้ครบเรียนจบเป็นมหาปร,ริญญาแล้วก็เป็นเจ้าคุณเป็นเจ้าคณะจังหวัดไม่น่าจะประพฤติความชั่วแบบนั้นแต่ทั้งนี้ไม่ใช่อะไรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เพราะการปฏิบัติธรรมของท่านนั้นไม่ได้เข้าถึงธรรมขององค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง <c oughs> ท่านตั้งสำนักหลอกชายและหญิงเพื่อน,นำทรัพย์สินไปให้ท่านเท่านั้นลูกศิษย์ของท่านอาจจะดีได้แต่ว่าตัวของท่านเองลงอเวจีมหานรกที่พูดอย่างนี้ก็พูดตามสำนักขขงท่านอาจารย์ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งพวกเรายกย่องกันว่าท่านเป็นผู้ประเสริฐมีทิประจุกิยานแต่มใสสามารถรู้อะไรต่ออะไรได้โดยที่พวกเราไม่ต้องถามเมื่อท่ากล่าวขึ้นมาอย่างนั้นก็สร้างความแน่ใจว่าคงจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าดูจริยาของท่านผู้นั้นก็ควรจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน นิบรรดาเดรธีทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อฆ่าพระมาหาบุคันลานะแล้วต่อมาองค์สมเด็จระบทีบแก้วก็ไม่ได้ทรงว่าอะไรแต่ประกรรมของเดรธีทั้งหลายเหล่านั้นคือโจรที่รับภาษาห้าร้อยถูกฆ่าหมดพวกเดรธีก็ถูกปลดจากความดี การที่พระมหามกคล,ลาถูกฆ่าในคราวนี้ความจริงท่านทราบก่อนก็มียานพิเศษประเดี๋ยวจะมานั่งสงสัยกันว่ามีริขนาดนั้นมียานขนาดนั้นทำไมไม่หนีพวกโจรที่เข้าไปปล้นฆ่าตนเอง <c oughs> ความจริงโจรมาล้อมแล้วสองครั้งท่านรู้เมื่อรู้ตัวแล้วก็ปปลกฏว่า ท่านก็มาพิจารณาตัวเองไม่โจรเข้ามาล้อมครั้งที่สามคือรู้ตัวสองครั้งท่านเหาะหนีไปครั้งที่สามโจรเข้ามาล้อมใหม่ท่านก็มานั่งพิจรารณาเพราะนี่มันเรื่องอะไรถอยหลังใช้ก็ไปด้วยหนาจปุเพนิวาสานุสติญาณก็ทราบว่ากรรมเก่าของท่านที่ทาไปแล้วในการก่อนเรื่องนี้องค์สมเด็จตจินวรเคยเทศให้พระฟัง <c oughs> ว่าพระท่านมีความสงสัยว่าพระมหาโมคันลานี่มีบุญใหญ่ <c oughs> ทำไมยังได้ถูกโจรทุบตายแต่ความจริงระหว่างที่โจรทุบนั้นท่านไม่ตายเ <c oughs> ขาทุบแล้วก็คิดว่าท่านตายกระดูกกระเดี่ยวแหลกเหลวหมดเอาลากไปทิ้งไว้ที่กอไผ่เมื่อโจรไปแล้วท่านก็อธิษฐานจิตเดิมหน้าของกำลังลิธ เกล็ดสายกระดูกทั้งหมดให้ติดกันแล้วก็เหาะมาเฝ้าองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาตสตรนดา,าสัมมาสัมพุทธเจา้า <c oughs> ขอลาเข้าสู่พระวรินิพพานมาองค์สมเด็จพระบริชิตมานทรงอนุญาตแล้วจึงได้กราบลาองค์สมเด็จพระบรัททิพเก้าไปนิพพานในที่สมควร เมื่อพระมาหาโมกขลานะนิพพานแล้วองค์สมเด็จพระบะิตแก้วก็ทรงพาบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายนำอติท่ายของพระมาหาโมกขลานะบรรจุเข้าไว้ในสถูปให้เขาสร้างสถูปเป็นที่บรรจุกระดูกไว้ แต่ถูกไั่นก็ทํามันก็บาดความคือทำเนีนน้ดินนูนขึ้นมาเป็นโคกเป็นสัญลักษณ์คนจะได้ไม่เดินข้ามและนึนน่งกล่าวก่กบคงกรรมมาถอยหลังไปประมาณพันชาติอันนี้พระโมกคันลาก็อกทราบทราบตอนโจรมาลอ้อมข้างหลังว่า <c oughs> พระมหาโมกคันลาเป็นลูกชายของพ่อแม่คือทั้งพ่อและแม่ตาบอดทั้งคู่ ชมตูโมกขันลานะเวลลานั้นเป็นคนที่ประกอบด้วยความกตัญญูรู้คุณบิดาและมารดาเลี้ยงดูบิดามารดาด้วยดีทุกประการเมื่อทํางานกลับมาแล้วก็ต้องมาหุงข้าวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่คนดีอย่างนี้หายากต่อมาท่านพ่อท่านแม่เห็นว่าลูกชายลําบากที่ได้ช่วยแบ่งเบ,บาภาระ <c oughs> แต่้ว่าพระม,ามาหามมกล,ลานะก็ไม่ก็คัดค้านวิญญาเลยหญิงที่นำมาดีไม่ดีเขาจะไม่รักพ่อไม่รักแม่ก็เป็นได้แต่ว่าวิดา,านัมานดาทั้งสองนั่นท้ายก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกจะหาคนที่มีตระกูลเสมอกันคือตำแหน่งของท่านก็เป็นเศรษฐี <c oughs> เป็นคนมั่งมีทรัพย์มากจะไม่ขอหญิงในตระกูลอื่นเข้ามา ในตอนแรกๆแกม่ลูกสภัยคนดีก็ปรากฏว่ามีความกตัญญูกตเวทีตวิดามันดาของผัวเป็นอย่างดีแล้ว,ว่าพระมาหาโมคคันลานนะถ้ามีความรักในพ่อในแม่ทันมากเวลากลับมาจากทำงานแทนที่จะเข้าไปจูจีกับเมียก่อน แต่กลับเข้าไปจู๋จีกับพ่อแม่เชก่อนเหตุนี้เองเป็นเหตุให้นางเมียไม่พอใจ <c oughs> คิดจะฆ่าคนทั้งสองเสียเพียงได้หาุบายด้วยแบะการทั้งปวงในที่สุดก็บอกกับพระมหาโมคคลานะว่ามีดามันดาของท่านเป็นคนใจร้ายหูงข้าวให้กินก็ไม่กิน แต่ความจริงเวลาที่ทำอาหารทำอาหารให้ผัวมีรสอร่อยแต่ทำอาหารให้แก่พ่อผัวแม่ผัวบางทีก็เค็มจัดเกินไปเผ็ดจัดเกินไปเปรี้ยวจัดเกินไปพ่อผัวแม่ผัวกินไม่ไหวก็เลยไม่กินนางก็ฟ้องบอกว่านี่แหละอาหารมันเหมือนกันแต่ว่าท่านทั้งสองไม่ยอมกินท่านลูกชายก็ยังไม่ว่าอะไร ต่อมานางในก็ทำเอาใหม่อีกทำอาหารรสจัดในเมื่อท่านนางสองไม่กินก็ราดไปเต็มบ้านเ <c oughs> มื่อลูกชายกลับมาก็ฟ้องบอกว่านี่ท่านผู้เฒ่าสองคน <c oughs> ทำอาหารนั้นไม่กินแล้วก็ราดของอยู่บนบ้านเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดฉันป้ายกวาดไม่ไหวเช็ดถูไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหวแล้วฉันขอลากลับบ้าน เนี้อสายที่จอบนงครานอากตันยูไม่รู้คุณคนทําให้พระโมกขาลาน้ามนที่เป็นคนกตันยูรู้คุณเป็นคนอกตันยูไปเมื <c oughs> ่อการนั่งทูลน,นอนทูลพ่เมียสาวมันก็มีความสําคัญเหมือนกัน <c oughs> นี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านฟังไว้แล้วก็คิดไว้ด้วย ว่าความดีที่เรามีอยู่เราจงอย่าเชื่อคนอื่นยังไงยังไงแล้วก็สอบสวนให้ดีเสก่อนเป็นเหตุให้พระมาหาโมกขลายคิดผิดในตอนนั้นก็าสายเมียอดอ,อ้อนสนับสนุน <c oughs> หาทางก่นแกล้งโดยรายการทั้งปวงจนเห็นว่าวิดามารดาข็าตนนี้เป็นคนไม่ดีวันหนึ่งคิดจะฆ่าพ่อฆ่าแม่ที่นป่า จงได้บอกกบิดามัรดาว่าญาติผู้ใหญ่อยู่ที่ทางฝั่งป่าทางโน้นเป็นญาติกัน <c oughs> ความจริงมีดามารดาก็รู้จักท่านสั่งให้ท่านทั้งสองไปเยี่ยมในเวลานี้ท่านก็เตรียมเกวียนไว้แล้วจะให้บิดาบรรดา,า,ดาทั้งสองนั่งไปในเกวียนท่านจะเป็นคนบังคับเกวียนไปเมื่อท่านบิดาะบรรดา,า,ดาทั้งสองได้ฟังก็เห็นใจ คิดว่าลูกชายของเรานี้เป็นคนดียิงให้ลูกชายประคองมิดามารดาทั้งสองสีนั่งบนเกวียนก็เข้าไปถึงป่าลึกท่านพระมหาโมกขกลาคิดจะฆ่าพ่อฆ่าแม่ในป่า <c oughs> ยังได้บอกกับท่านมิดาว่าคุณพ่อ <c oughs> ช่วยมาจับเชือกบังคับ,บวัวไวให้ที แระผมนี่กำลังปูนอุจาระจะไปถ่ายอุจาระท่านพ่อก็จับเชือกไว้บังคับวัวให้เดินตรงท่านมหาโมคคันลานะไปแล้วก็ทำเสียงดังเหมือนก็โจรจะเข้ามาปล้นท่านพ่อท่านแม่ทั้งหลาทั้งสองคนเมื่อได้ยินเสียงเอะโวยวายเข้าใจว่าโจรร้ายมาปล้น <c oughs> ห่วงลูกชายของตอนคือมหาโมคันลานะผู้เป็นลูกชาย <c oughs> ท่านทั่งสองยในดรอบได้กาัดไปว่าลูกเอ๋ยพ่อแม่ทั้งสองคนแก่แล้วปล่อยให้พ่อแม่ตายเถอะลูกยังมีความเป็นหนุ่มอยู่เอาตัวรอดหนีไปก่อนไม่ต้องห่วงพ่อห่วงแม่มีดับบรรดาท่านพุทธบริษัทน้ำใจเขางมิดามันดาอมมีความสำคัญกระหมดถึงเพียงนี้ ยอมตายแทนลูกแต่ว่าลูกคนนี้สิบันดาท่านพุทธบริษัทเล้วโมก,กันลาณะเองที่ปลอมมาเป็นโจรเมื่อพ่อแม่พูดอย่างนั้นใจไม่ยักอ่อนพ่อบังอ่อนใช้ไม้ทุบพ่อและแม่ตายทั้งคู่เมื่อพ่อชมตรวฆ่าพ่อและแม่ตายแล้วก็แจวอ้างกลับบ้าน องค์สมเด็จพระพิชิตามัมยกล่าวว่าเขาก็ไม่มีความสุขเพราะกฎกิกรรมกับทำกบิดามารดาเมื่อตายแล้จากชาตินั้นต้องไปเกิดในเ,เวจีมหานรกไ <c oughs> ม่คอไม่ดีแล้วมาตกเอเวจีมหานรกสิ้นเวลากับหนึ่งพ้นจากนั้นก็มาเกิดเป็นเปรตเสื้กายสติลิชาน เวียนว่ายตายเกิดในวัฏจะสรงสารเพื่อเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นสุบบ้างเฉพาะเป็นมนุษย์พันชาติพอดีต่อมาก็พบองค์สมเด็จพระจินาสีบรมัยศาสธนาสัมมาสมพัพพเทธเจ้าอาศัยบุญเก่าที่เคยบำเพ็ญบารมีร่วมกันมาในสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมยศาสนดนาเป็นภเมธันดาบท ตอนนั้นองค์สมเด็จพระบรมมาสู่คตบูชาพระพุทธเจ้าทรงพนามว่าพระปฐุมุตระด้ว <c oughs> ยวเนที่ท่านอยู่ในป่าในเมื่อรัตนาพระพุทธเจ้ามาถึงลำรางเล็กๆท่านก็ถ้อยกายเป็นสะพานให้พระพุทธเจ้าและพระราหันเดินเมื่อมาสู่สำนักคนท่านแล้วท่านก็ประกาศตนรรตนาพระโพธิญาณ ก่อนที่จะจัดถวายอาหารให้พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์แพระบฐุมมุตระทีในข้าวนิโรธสมาบัติพระอรหันต์ทั้งหมดเข้าพละสมาบัติสมาบัติทั้งสองนี่มีกำลังมากก็รดนบรรดาลให้บรรดาท่านพุทธบริษัทที่บำเพ็ญกุศลมาออกจากสมาบัติทั้งสองจะมีการคล่องในจิตใจของตนคือในความเป็นอยู่ ถ้าปราถนาความร่ำรวยก็จะร่ำรวยสงความปราถนาถ้าปราถนาความสำเร็จมรรคผลก็จะสำเร็จมรรคผลสงความปราถนาเมื่อองค์สมเด็จมาสัมมาสัมพุทธเจ้าออกจากมิโรธาสมาบัติแล้วก็รับพระกยาหารหลังจากนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าทรงให้พรแล้วก็ทรงพรยากรว่านับตั้งแต่นี้ไปอเก้าสิบเอ็ดกับ ท่านสุมเมทดาบทดก็ได้ตรัสเป็นพระพุทธเจา้ามีนามว่าพระสมณโคโดม <c oughs> ในขณะนั้นเองท่านพระโมคคัลลานะะพระษารีบท,ท่านสองท่านเป็นสาวกของสุมเมทดาบทดจึงได้เข้ามากราบองค์สมเด็จพระบรมสุคตองค์หนึ่งบอกว่าข้าพระพุทธเจ้าขอเป็นอาคาสาวกเบื้องขวา อีกองคหนึ่งขอประกราศประกาศพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัม,มพุทธเจ้าว,ว่าขา้าพระพุทธเจ้าขอเป็นอากาสาวกเบื้อง้ายของพระสมณะโคดม,มนี่เป็นอันว่าอาศัยบุญบารมีที่ติดตามกันมาอย่างนี้สิ้นเวลาถึงเก้าสิบเอ็ดกับแต่ความจริงมากกว่านะั้นองค์สมเด็จพระทงทันยิงกล่าวว่ามหาโุคคลลานะชาตินี้มาพบเรา จึงได้กลายเป็นคนมีฤทธิ์มากเป็นอากาสาวกเบื้องซ้ายแต่ว,ว่าโมกขันลานะถึงแม้ว่าจะตายทั้นก็ไปนิพพานมไม่มีความทุกข์อะไรแล้พระองค์สมเด็จพระจอมไตรจรึงได้ทรงแปกจรดาพิสุทธิ์สมทั้งหลายว่าพิกขเวดูก่อนพิสุทธิ์ทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงอย่า ละหมาดในกรรมเล็กน้อยไว้จะไม่ให้ผลดูตัวอย่างพระมหาโมคลานะเป็นสำคัญนี่ท่านเป็นอริยตสงฆ์เป็นอากาศาสาวกเบื้องซ้ายมีฤทธิ์มากแต่ก็ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงกฎของกรรมได้ขึ้นชี่ว่ากรรมใดที่เราทำไปแล้วถ้าไมา่ผลในชาตินี้มันก็จะให้ผลในชาติหน้าต่อๆกันไป ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่เคยบ่นบอกว่าทําบุญให้ทานแล้วก็มีความไม่สบายเมื่อฟังเรื่องราวของพระมหาโมกัลานะเราใ้ก็โปรดทราบใ่้กดขุ้มกรรมเก่าของเรามันทําให้มากเพียงใดเราไม่ทราบฉะนั้นด้กกรรมใดมาเกิดขึ้นกับเราถ้าไม่เราไม่รับความลาบากก็คิดไว้ในใจว่าเราจะใช้หนี้มัน นีร่รบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านขึ้นชื่อว่ากฎข่มกรรมนี่เราหนีไม่พน้นอระบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนสองรายการนี้เสียงไม่ดีมันแหบเรื่อนตัววัดแม่งกินก็ต้องขออภัยแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่ฟังไม่ชัดเจนด้วยช่วยอภยัยแก่พระแก่เวลานี้มองดูเวลาก็จะหมดเวลาอยู่แล้วเหลือหนึ่งนาที เียงมันก็ไม่มีก็ขอ,อยุติเรื่องราวของพระมหาโมคัลลานะในเรื่องบุพกพรรมือกรรมเก่าไว้แต่เพียงเท่านี้ <c oughs> ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่บรรดาท่านพุทธบริษต์ผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี